Case Study ก็เป็นตัวอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นกฎเหล็กที่ ทุกๆชีวิตในสังสารวัฏไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ กฎอื่นยังพอจะหลีกเลี่ยงได้หรือเปลี่ยนแปลงได้ อย่างกฎหมายเนี่ย ก็สมมุติกันขึ้นมา ว่าต้องทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้ไม่ให้ทำอย่างนี้ เพื่อเกิดความสงบสุขขึ้นในสังคม เดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงกันไปเดี๋ยวก็ยกเลิก หรือบางคนก็เลี่ยงกันไปอย่างนั้น ยังได้เป็นครั้งเป็นคราวกันไป แต่กฎแห่งกรรมไม่อย่างนั้น ทุกๆชีวิตในสังสารวัฏ ล้วนแต่จะต้องเจอหมด จะไม่เจอมีเพียงประการเดียวคือ ต้องหลุดพ้นจาก สังสารวัฏ โดยการขจัดกิเลสอาสวะให้มันหมดสิ้นไป แล้วก็หลุดพ้นจากภพสาม ไปสู่อายตนะนิพพานนั่นแหละ จึงจะพ้นได้ และกฎเหล็กนี้จะเอาชนะได้โดยอย่างเดียวเท่านั้น คือทำความบริสุทธิ์ของใจให้มันเกิดขึ้น หรือมีหิริโอตตัปปะขึ้นมาในใจ ละอายต่อการทำบาป ว่าเรามีศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์คนอย่างเราไม่ทำ กับกลัวต่อผลของบาปซึ่งมัน ปวดแสบปวดร้อนมากมายทุกข์ทรมานมาในอบาย ทั้งสี่ ในนรกในเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น เพราะฉะนั้น case study นี้ก็เป็นตัวอย่าง ที่เราจะได้เห็นภาพหรือเข้าใจ เรื่องราวของกฎแห่งกรรมได้ดีขึ้นนะจ๊ะ คุณพ่ออพยพมาอยู่เมืองไทยตอนอายุสิบเก้าปี ทำงานหาเงิน และก็พาน้องชายอีกสองคนจากเมืองจีน มาอยู่เมืองไทย คุณแม่ย้ายมาอยู่คุณพ่อตอนคุณแม่อายุสิบเจ็ดปี มีลูกด้วยกันสิบคน
ครับ
อยู่ด้วยกันตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีนะ
โอ้
มีลูกด้วยกันสิบคนที่ได้เลี้ยงดูกันจนโต
ครับ
วงเล็บไม่นับที่ไม่ได้เลี้ยง
โอ้
เขาเขียนมาอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ที่เลี้ยงนี่มีอยู่สิบ
ครับ
ที่ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้นับ
ครับ
ปัจจุบันพี่สาวคนโตอายุเจ็ดสิบปี คนที่หนึ่งถึงสามอยู่เมืองจีนคนที่สี่ถึงสิบอยู่เมืองไทย
โอ้ ครับ
คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันสร้างฐานะขึ้นมา ได้ลูกคนโตช่วยทำการค้า จนสามารถสร้างฐานะครอบครัวดีขึ้น มีการซื้อที่ดินมีร้านค้า ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเชียงใหม่ คุณพ่อหาเงินได้ก็ส่งกลับเมืองจีน ยอมอดเพื่อให้คุณย่าได้ใช้จ่าย ท่านมีคุณธรรมมาก คอยสอนลูกๆเหมือนที่คุณย่าสอน คุณพ่อท่านกล่าวว่าต้องรู้จักกตัญญู เลี้ยงดูพ่อแม่ปู่ย่าให้ดีซะก่อน และให้ช่วยเหลือญาติพี่น้อง ท่านไม่ค่อยจะได้เข้าวัดแต่ก็มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีที่บ้าน ทำบ้าง ใส่บาตรบ้าง คุณพ่อบริจาคที่ดินสร้างเป็นสมาคมจีนแคะที่จังหวัดเชียงใหม่ สังคมคนจีนแคะให้ความเคารพท่านมาก ท่านสอนว่าการบริจาคที่ดินให้สร้างสมาคม เป็นการตอบแทนสังคม ท่านเสียชีวิตตอนอายุเจ็ดสิบหกปี เมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่อคุณพ่อเสียแล้ว คุณแม่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวแทน ท่านคอยสอนลูกหลานแบบสมัยของคุณย่า คุณแม่ผูกพันกับเมืองจีนมาก ได้ตั้งศาลบรรพบุรุษของตระกูลที่เมืองจีน ท่านจัดการเรื่องฮวงจุ้ยของคุณย่าและคุณปู่ ซึ่งตอนคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ติดค้างไม่ได้ทำ ราวปีสามเจ็ดธุรกิจครอบครัวที่ทำอยู่เริ่มมีปัญหา การค้าไม่ราบรื่น พี่น้องเริ่มคิดกันไปคนละทาง อีกทั้งคุณแม่ก็เจ็บป่วย ท่านจึงหมดแรงที่ทำงานต่อไป คุณแม่มีโรคประจำตัวคือ เบาหวานความดันสูง สุดท้ายก็มีเรื่องไตที่ไม่แข็งแรงมาอีก ช่วงระหว่างนี้ท่านเริ่มนึกถึงพระคุณของคนที่เคยช่วยเหลือ ท่านบอกลูกๆให้ไปตอบแทนบุญคุณ ช่วงปลายของชีวิต ท่านได้ถวายปัจจัยสร้างเสาค้ำมหาธรรมกายเจดีย์ และได้ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สวนบัว คุณแม่ท่านนั่งสมาธิเห็นหลวงปู่สดลอยขึ้นมาเป็นองค์สีทอง
อ๋อ
ท่านปีติมาก แล้วก็ได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวหนึ่งองค์ ระยะสามปีหลังก่อนเสียชีวิต ท่านนั่งสมาธิที่ห้องพระก่อนนอนทุกคืน
อ๋อ
แล้วท่านจองเป็นประธานกฐินธุดงคสถานล้านนาปีสี่สอง
ครับ
แต่ว่าท่านมาเสียชีวิตกันเสียก่อน ลูกๆก็จัดการสานต่อความตั้งใจ เป็นประธานงานกฐินนี้ให้คุณแม่เรียบร้อย ท่านเสียชีวิตเมื่อปีสี่สิบอายุแปดสิบสี่ปี
อ๋อ
หลังจากคุณแม่เสียชีวิตธุรกิจกลับเลวร้ายหนักลงไปอีก ญาติผู้ใหญ่บางคนมีความเชื่อว่าเสียชีวิตตอนเย็น เป็นช่วงเวลาที่คุณแม่เอาไปหมด
อ๋อ
ไม่เหลือสมบัติไว้ให้ลูกเลย
ครับ
อ่าอันนี้เป็นความเชื่อนะจ๊ะ แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เสียตอนเย็นเอาสมบัติไปหมดก็ไม่ใช่ว่าเสียตอนเช้าแล้วเอาสมบัติมาให้
ครับ
มันก็ไม่ใช่นะ
ครับ
เสียตอนไหนมันไม่ขึ้น ไม่เกี่ยวว่าเอามาให้หรือเอาไป
ครับ
เอาไปหรือเอามานะไม่มีนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว ท่านหมดบุญหมดอายุไขท่านก็ไป
ครับ
ส่วนลูกๆก็แล้วแต่ว่าบุญใครบุญคนนั้นแหละ มีบุญก็ จะรองรับสมบัติได้ธุรกิจการงานก็เจริญรุ่งเรือง ถ้าบุญหมด ลักก็นาย รวยก็จน แข็งแรงก็ป่วย มันเป็นอย่างนั้น ปีสี่สองลูกๆก็เริ่มแยกย้ายกันไปทำมาหากินตามถนัดของตน แต่ละครอบครัวก็ต้องใช้จ่ายกันอย่างประหยัดและไม่สามารถแก้ไขภาระหนี้สินที่เกิดขึ้นได้ เจ้าหนี้ก็เริ่มเร่งรัดมากขึ้นอาจต้องถึงกับล้มละลาย
ครับ
พอมีอย่างนี้มันก็กลุ้มเห็นไหมเจ้าว่าพอ ไม่มีมหาทานบารมีรองรับสมบัติมันก็กระจายไป
ครับ
ตรงนี้ชาวโลกไม่ค่อยจะเข้าใจอะไร พอมีบุญสมบัติมันก็มารวมกัน
ครับ
พอหมดบุญมันก็กระจาย สมบัติเป็นของกลางๆที่ว่าสมบัติผลัดกันชมมันขึ้นอยู่ว่าใครมีบุญก็เอาไป ใครหมดบุญก็สมบัตินั้นก็พลัดพรากไป
ครับ
ใครมีบุญก็ได้มา ผู้เล่าตอนนี้มีโรคประจำตัวคือไขข้อรูมาตอย ไอรูมาตอยนี่มันยังไงนะ ปวดตามข้อ เริ่มเป็นเดือนกุมภาพันธ์สี่สาม ซึ่งทำให้ทุกข์ทรมานมากจะลุกขึ้นนั่งเดินนอนจะต้องมีคนคอยช่วยเหลือตลอด
โอ้
ทำงานหรือเขียนหนังสือก็ไม่ได้ข้อนิ้วข้อมือแข็งไปหมด
ครับ
เขารักษาตัวกับหมอแผนปัจจุบัน ก็ให้ยาควบคุม อาการต่างๆก็ดีขึ้น เมื่อมาวัดก็ได้รับคำแนะนำจากกัลยาณมิตรให้ไปหาหมอแผนอดีต ซึ่งรักษา <laughs> แผนโบราณ
ครับ
ที่จริงมันแผนในอดีต
ครับ
ซึ่งรักษาโรคโดยการนวดน้ำมัน อบสมุนไพร ควบคุมเรื่องอาหาร รักษาอย่างนี้อยู่ประมาณปีกว่าๆอาการก็ดีขึ้นตามลำดับ
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองได้เกือบเป็นปกติโอ้เก่งยัง
ครับ
ส่วนข้อต่างๆก็ยังโตผิดรูปร่างไปจากเดิม อาการปวดก็มีอยู่บ้างเล็กน้อย ถึงแม้ว่าธุรกิจที่ทำอยู่มีปัญหา สุขภาพไม่แข็งแรง แต่ลูกก็ไม่เคยขาดเรื่องการทำบุญเลย อธิษฐานบุญเป็นที่พึ่ง ทำทุกบุญที่ทราบข่าวบุญ บุญอะไรที่หลวงพ่อบอกก็ทำทุกบุญ เพื่อที่จะได้เพิ่มบุญให้กับตนเองและก็พยายามทำใจผ่องใสอยู่ในบุญ กรรมจะได้ตามไม่ทันถูกต้องจ้ะถูกหลักวิชาเลย ซึ่งบางครั้งอยากทำบุญแต่ไม่มีเงินเลย ก็นึกขอให้มีเงินทำบุญ ก็น่าแปลกใจ ลูกค้าก็นำเงินมาจ่ายค่าสินค้าพอดี
อ๋อ
หรือบางครั้งมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งคิดว่าจะเอาเงินไปใช้หนี้ก่อน แต่ก็เปลี่ยนใจเอามาทำบุญก่อน
ครับ
เพราะว่าเงินจำนวนเล็กน้อยเอาไปใช้หนี้ก็ยังไม่พอ เปรียบเสมือนมีแผลใหญ่ มียาเพียงนิดเดียวมาใส่แผลแผลก็ไม่หาย
ครับ
คิดว่าบุญเราคงน้อยอยู่จึงประสบปัญหาธุรกิจอย่างนี้
ครับ
โอ้ถามมาเยอะแยะ คุณย่าละโลกแล้วอยู่ที่ไหนในบั้นปลายชีวิต ของคุณย่าต้องอยู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกหลานในสายเลือดตัวเอง แต่ก็ดูแลท่านเป็นอย่างดี ท่านทำกรรมอะไรไว้ ลูกหลานที่ตนเลี้ยงมากับมือถึงไม่ได้มาอยู่ดูแลท่านตอนบั้นปลายชีวิต
ครับ
ทำไมชีวิตช่วงแรกของคุณพ่อ ท่านต้องลำบากไม่มีสมบัติเลย แต่ภายหลังมีฐานะที่ดีอยู่ในระดับแนวหน้าของจังหวัด คุณพ่อสิ้นชีวิตไปอยู่ที่ใด กรรมอะไรที่ทำให้คุณแม่ป่วยเป็นเบาหวานความดันสูงและไต ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรบ้าง บุญกฐินที่ธุดงคสถานล้านนาที่แม่จองไว้ แต่มาสิ้นชีวิตไปเสียก่อนแม่ได้รับบุญจากการจองกฐินอย่างไร และที่ลูกๆทำให้แม่ได้รับอย่างไรคะ ลูกทำบุญกฐินปีสี่ห้าให้คุณพ่อคุณแม่หนึ่งกอง ท่านได้รับหรือไม่ และได้รับอะไรเป็นพิเศษที่แตกต่างจากบุญอื่นๆหรือเปล่าคะ กฐินปีสี่หกลูกก็ทำไปแล้วท่านได้รับหรือยัง ลูกทำกรรมอะไรถึงได้ป่วยเป็นโรคไขข้อรูมาตอยด์ จะทำบุญอย่างไรถึงจะแก้กรรมนี้ได้ ทำไมพี่น้องจึงได้มีความคิดแตกแยกกันแต่ก็ไม่ทำร้ายกัน ปัญหาธุรกิจที่เกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเพราะกรรมอะไรและจะแก้ไขได้อย่างไร บุญที่ได้ทำไปทั้งของทุกคนในครอบครัว จะส่งผลเกื้อหนุนในธุรกิจอย่างไร จะทำบุญอย่างไรที่จะช่วยธุรกิจของครอบครัวดีขึ้น นี่ก็เป็นคำถามสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ
ครับ
อ้าวฝันในฝันกัน
ครับ
เนี่ยหลับตาแล้วก็ฝันเป็นตุเป็นตะเล่าสู่กันฟัง คุณย่าตายแล้ว ก็ไปเกิดเป็นภุมมเทวา
โอ้
ในหมู่บ้านภุมมเทวาในเมืองจีนแห่งหนึ่ง
ครับ
มีบ้านคล้ายๆกับบ้านคนจีนโบราณที่มีฐานะปานกลาง
ครับ
ก็จะอยู่กันเป็นหมู่บ้าน
ครับ
ในอดีต ท่านมีความกตัญญูต่อบิดามารดา โดยส่งเงินไปแทนตัว นี่ภพอดีตถึงท่านนะ มีความกตัญญูต่อบิดามารดา โดยส่งเงินไปแทนตัวแล้วก็ให้คนอื่นดูแลแทน
อ๋อ
กรรมนี้จึงทำให้คุณย่าได้รับการดูแลจากผู้อื่นอย่างดี
อ๋อ
โดยผู้นั้นไม่ใช่ลูกหลานของท่าน
ครับ
แต่ลูกหลานก็ส่งเงินมาแทนตัวเช่นเดียวกัน
โอ้
มันก็เป็นภาพในอดีตของท่านนั่นแหละ
ครับ
คือไม่เจอลูกหลานเจอแต่เงิน
ครับ
ไม่เจอตัวเจอแต่ตังค์
ครับ
และก็คนอื่นก็ดู
ครับ อ๋อ
ช่วงแรกของชีวิตคุณพ่อลำบากแล้วก็มามีฐานะดีในภายหลังเพราะ ในอดีต ท่านชอบทำสาธารณกุศลสงเคราะห์โลกเป็นหลัก ตอนช่วงแรกบุญยังไม่ส่งผลก็ลำบาก
ครับ
ต่อมาบุญส่งผลจึงมามีฐานะดีในภายหลัง กอบกับท่านมีคุณธรรมกตัญญูต่อพ่อแม่ และขยันประหยัดอดทนในปัจจุบันนี้จ้ะ ก่อนตายใจผูกพันกับเมืองจีน และคุณย่ามาก
ครับ
เมื่อตายแล้วก็ไปเกิดเป็นภูมิเทวาในหมู่บ้านเดียวกับคุณย่าจ้ะ
อ๋อ
ผูกพันกันนะ
ครับ
ที่คุณแม่ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันสูงและไตเพราะ กรรมในอดีต ท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้เป็นพ่อค้าคนกลางซื้อพืชผักผลไม้ข้าวเป็นต้น
ครับ
ท่านชอบกดราคาให้ต่ำมากๆจะได้มีกำไรเยอะๆกับกรรมที่ใช้แรงงานสัตว์จนมันเหนื่อยมากเกินไป
อ๋อ ครับ
คือเอาพืชผักผลไม้บรรทุกมัน
ครับ
จนหนักจนเหนื่อยนี่แหละ เพราะฉะนั้นโรคเบาหวานความดันโรคไตมาได้จากหลายทางนะ
ครับ
แต่นี่กรรมของท่านเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
ตายแล้วก็เหมือนหลับ แล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสาม
โอ้
แล้วก็ได้รับบุญทุกบุญที่ลูกทำไปให้จ้า
ครับ
จึงทำให้สภาพดีขึ้นกว่าเดิมทุกอย่าง ตอนบั้นปลายเมื่อท่านทำบุญน่ะ
ครับทำบุญครับ
แล้วก็ปฏิบัติธรรมะไม่ขาดสักวันสามปีก่อนสิ้น พ่อแม่ได้รับบุญทุกบุญเลยจ้ะ แต่คุณพ่อใจเนี่ย ยังผูกพันกับคุณย่า และถิ่นที่อยู่ที่เป็นภูมิเทวดานะ จึงยังอยู่ที่เดิม
ครับ
แต่ว่ามีวิมานดีขึ้นมาก ทั้งๆที่บุญนี้เนี่ย สามารถทำให้ท่านเลื่อนชั้น ไปเกิดเป็นอากาศเทวาได้
อ๋อ
แต่ท่านก็ไม่ไปเพราะความผูกพัน
ครับ
แปลกดี
โอ้
คือบุญมี
ครับ
จะเอาไปใช้ตรงนั้นก็ได้ได้ใช้ตรงนี้อะไรเนี่ย
โอ้
คือสามารถไปต่างประเทศได้แต่ก็ชอบอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อย่างนี้ไง
ครับ
ลูกเป็นโรคไขข้อรูมาตอยด์เพราะ กรรมแน่ดี เป็นคนมักโกรธ
หืม
คือ เคยเกิดในตระกูลที่มีฐานะพอสมควร
ครับ
แต่เป็นคนมักโกรธ คือชอบโกรธ
ครับ
ความโกรธโกรธง่าย เวลาโกรธมักจะดุด่าว่า พูดจาไม่ค่อยเพราะ
ครับ
แล้วก็ทำลายข้าวของ รวมทั้งทำร้ายข้าทาสบริวารด้วยมือ
ครับ
เวลาที่ทำอะไรเนี่ย ด้วยมือด้วยเท้าอะไรก็ทำไปเนี่ยทำร้ายเนี่ย เวลาที่ทำอะไรไม่ถูกใจ ก็จะทำร้ายข้าทาส บริวาร แล้วก็เวลาเกลียดใครนี่ก็ เกลียดแบบสุดๆเลยแบบไม่ยอมคืนดีเลย
อ๋อ
เกลียดเป็นอาชีพเนี่ย
โอ้
เขาเรียกว่าเกลียดถาวร
ครับ
มีความเกลียดที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อย จะเลิก
ครับ
ที่จริงเรา เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ซึ่งท่านไม่โกรธและสอนไม่ให้โกรธ แล้วก็สอนไม่ให้มักโกรธ
ครับ
เราก็ควรจะทำอย่างนั้นนะ หรือถ้าโกรธก็แป๊บเดียวให้มันหายไปซะ
ครับ
ครูไม่ใหญ่ยังไม่จองเวรใครเลย
ครับ
ไม่ผูกเวรใครแต่ว่าใครไปจองกรรมก็แล้วแต่เขา
ครับ ครับ
คือกรรมเขาทำเขาเอง
ครับ
แต่ว่าไม่ผูกกับเขาหรอก ไม่เอาหรอก
ครับ
แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว วิธีแก้ไขคืออย่าเครียด
ครับ
อย่าหงุดหงิดง่าย ให้ทำบุญทุกบุญที่ทำอยู่แล้วนะดีแล้วจ้า
ครับ
โดยเฉพาะสมาธิจะทำให้ลูกใจสงบละเอียดมีความสุข รวมทั้งปรับเรื่องอาหาร และก็เรื่องอบนวดสมุนไพรอย่างที่กำลังทำอยู่นั่นแหละถูกต้องแล้วจ้ะ อดทนนะลูกนะอดทนไป สักนิดหนึ่ง เราโชคดีมีบุญ ที่ได้มาอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม แต่ว่าไม่ใช่ว่า เราจะ ยอมแพ้แต่เราสู้ด้วยปัญญา
ครับ ครับ
ด้วยสติด้วยปัญญาแบบผู้รู้ เหตุที่พี่น้องมีความคิดแตกต่างกันแต่ไม่ทำร้ายกันก็เพราะ ทุกคนน่ะเครียดเพราะหนี้สินนั่นแหละจ้า
ครับ
ก็จึงหาทางออกตามปัญญาของแต่ละคน คือต่างคนคิดอะไรก็ว่ากันไป คิดว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้มันกลุ้มอ่ะไม่รู้จะทำอะไร ดีหน่อยที่ไม่โกรธกันเองเนี่ย
ครับ
ซึ่งอันที่จริงนะถ้าจะให้แก้ปัญหาได้ เพราะปัญหามันสามารถแก้ได้ แต่ ทุกคนต้องสามัคคีกันนะลูกนะ แล้วก็มาร่วมใจกันสร้างบุญกุศลในช่วงที่บุญเก่ามีน้อย ให้มีบุญใหม่มากขึ้น แล้วก็ช่วยกันใช้สติปัญญาและกำลังใจในการแก้ปัญหา อย่ามัวโทษกันเอง ไม่เกิดประโยชน์อะไร ตอนนี้ใจจะต้องนิ่งให้มากๆพอใจสงบเดี๋ยวก็จะพบทางออก ปัญญาและกำลังใจเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมา แล้วก็หมั่นสั่งสมบุญทุกๆบุญให้มากๆยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันให้กำลังใจกัน เดี๋ยวก็แก้ไขได้ละจ้านึกถึงบุญให้เยอะๆนะลูกนะ
ฝันในฝัน วิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย